ชาวบ้านที่ไม่มีงานทำ ยิ่งจะหนัก วันนี้ผู้ว่าการจังหวัดได้มีโอกาสเจอคนพิการของจังหวัดสกลนครนะคะ กลุ่มกลุ่ม
จังหวัดสกลนคร นำโดยนางจุรีรัตน์ เทพอาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยของจังหวัดสกลนครเป็นอย่างมาก โดยประกาศให้เป็นวาระจังหวัด และแต่งตั้งคณะกรรมการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย หรือ สจพจ ประกอบด้วยส่วนราชการในจังหวัดสกลนคร โดยสำนักงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานอื่น ๆ อาทิเช่น สำนักงานพัฒนาชุมชน สำนักงานจังหวัดสกลนคร สำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ศึกษาธิการจังหวัด สาธารณสุขจังหวัด และหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อเป็นการบูรณาการในการแก้ไขปัญหาของประชาชนได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ และมุ่งหวังให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากข้อมูลในระบบบริหารจัดการข้อมูลพัฒนาคนแบบชี้เป้า หรือ ที พี แมป จังหวัดสกลนคร มีจำนวนครัวเรือนเป้าหมายทั้งสิ้น แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน จึงได้จัดตั้งทีมปฏิบัติการตำบล โดยมีปลัดอำเภอเป็นหัวหน้า ร่วมกับพัฒนากรและหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจสอบข้อมูลครัวเรือนเป้าหมายทั้ง แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน นอกจากนี้ยังได้รับข้อมูลอื่น ๆ ที่ไม่ปรากฏในระบบ ที พี แมป ไม่ว่าจะเป็นครัวเรือนที่พบใหม่และครัวเรือนเดือดร้อนด้านอื่น ๆ ที่ไม่ปรากฏใน ห้า มิติ ที พี แมป อีกด้วย หลังจากมีการตรวจสอบ พบว่าจังหวัดสกลนครมีครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป จาก แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือน ประกอบด้วย ห้าร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือน เป็นครัวเรือนคงเหลือในระบบ ที พี แมป และ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือนที่ตกหล่นในระบบ ที พี แมป สามารถแยกเป็น ห้า มิติดังนี้ มิติด้านสุขภาพ สี่ร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน มิติความเป็นอยู่ หกสิบหก ครัวเรือน มิติด้านการศึกษา ยี่สิบสาม ครัวเรือน มิติด้านรายได้ ส องร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือน มิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ หนึ่ง ครัวเรือน และปัญหาอื่นๆ จำนวน สี่ ครัวเรือน ซึ่งในบางครัวเรือนมีปัญหามากกว่า หนึ่ง มิติ ดังนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดจึงได้จัดประชุม สจพจ เพื่อรับรองข้อมูลดังกล่าว และแจ้งให้หน่วยงานต่างๆในจังหวัดได้ให้ความสำคัญ และนำครัวเรือนเป้าหมายทั้ง เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือน เป็นเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย เพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะเวลาที่เร็วที่สุด การดำเนินงานในระดับพื้นที่ คณะกรรมการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอำเภอ หรือ สจพอ อำเภอเต่างอย และอำเภอวาริชภูมิ ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้แก่ครัวเรือนเป้าหมาย ที พี แมป มิติด้านรายได้ ความเป็นอยู่ และสุขภาพ เพื่อให้การให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นตามสภาพครัวเรือนเป้าหมาย โครงการฝึกอาชีพ ประชาชนพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการโดย สถาบันการพัฒนาชุมชน มอบให้ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานี เป็นหน่วยดำเนินการฝึกอาชีพ ดำเนินการใน แปด อำเภอ ได้แก่ อำเภอกุดบาก คำตากล้า พรรณานิคม ภูพาน ส่องดาว กุสุมาลย์ วาริชภูมิ และโพนนาแก้ว อบรมในรูปแบบออนไลน์ จังหวัดสกลนคร มุ่งมั่นในการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อแก้ไขปัญหาให้แก่ครัวเรือนเป้าหมายได้อย่างตรงจุด และเพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ ประเทศมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน